แล้วนะครับการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ ถ้าเราจะสอนออนไลน์อย่างมีประสิทธิภาพเราต้องทำอย่างไรบ้างนะครับอันที่หนึ่งคือผู้สอนและผู้เรียนต้องมีความรอความพร้อม นะครับ <coughs> ความพร้อมในด้านอุปกรณ์ เช่นมีคอมพิวเตอร์มีมือถือบางทีอาจจะต้องมีปรินเตอร์เนาะเพราะว่ามันต้องปริ้นออกมาแล้วมาเขียนมาส่งเนี้ยฉะนั้นหนึ่งความพร้อมนี่สำคัญมากเลยเนาะผู้สอนก็ต้องพร้อมเนาะก็ต้องมีคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพด้วยเนาะคอมพิวเตอร์ที่ช้ามันก็จะทำให้การสื่อสารช้านะครับฉะนั้นทุกคนต้องมีความพร้อมทำยังไงถึงจะมี ความพร้อมด้านอุปกรณ์ทั้งผู้สอนและผู้เรียน อ่าเมื่อกี้ที่สำรวจก็หลายส่วนก็แจ้งมาว่าไม่พร้อมด้านอุปกรณ์มันช้า speed มันช้า มันอืดมากเลยกว่าจะได้เข้าไปเจอนักเรียนเนี่ยหมดเวลาซะก่อน เนาะฉะนั้นทำยังไงจะ สนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆของผู้สอนและผู้เรียนได้ในช่องทางไหนบ้างนะครับ ต่อมาคือความพร้อมด้านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตอันนี้ก็สำคัญเนาะเป็นสื่อกลางระหว่างเรากับผู้เรียนเนาะเป็นช่องทางในการสื่อสารโดยใช้อินเทอร์เน็ตถ้ามันไม่เสถียรมันก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับความพร้อมด้านสถานที่นะโอเคถ้าเรามีห้องส่วนตัวก็โอเค แต่ บางทีมันไม่มีห้องส่วนตัวหรือมีแต่ว่ามันมีเสียงจากข้างนอกเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้รบกวนการเรียนการสอนได้ นะครับโดยเฉพาะผู้เรียนของเราเนาะเขามีบ้าน แล้วเขาจะต้องอยู่กับทุกคนในบ้านเนี้ยแล้วก็จะเรียนยังไง จะมานั่งเรียนแบบไหนอ่ะอันนี้เราต้องนึกถึงสภาพเขาด้วยเนาะ บางทีเขาต้องอยู่รวมๆกันหลายๆคนอ่ะพ่อแม่พี่น้องอะไรต่างๆในน้องไหนอะไรเสียงนู่นนี่นั่นเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่รบกวนจริงๆเนาะเป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงนะครับฉะนั้นสถานที่ที่ดีมันต้องเงียบมีสมาธิไม่มีเสียงรบกวนไม่มีคนเดินไปเดินมา ครับ เรื่องของความชำนาญอ่านี่ก็เป็นเรื่องของผู้สอนที่ต้องมีความชำนาญในการใช้สื่อ นะเราต้องฝึกเนาะต้องฝึกลองนะครับจับกลุ่มเล็กๆมาลองกันนะฮะว่าเธอใช้ปุ่มนั้นสิปุ่มนี้สิเพราะถ้าเป็นคลาสใหญ่มันไม่เหมาะนะสองร้อยคนต่างคนต่างลองเล่นมันก็จะวุ่นวายพอสมควรฉะนั้นเราจับกลุ่ม สามสี่ คนห้าคนแล้วก็ลองมาเล่นต่างๆนะอะไรไหนลองทำโพลซิไหนต้องแบบยกมือซิไหนทำนู่นนี่นั่น ปิดเสียงปิดไมค์อย่างเงี้ยเราต้องรู้ชัดเจนว่าเราจะปิดไมค์แบบไหนจะปิดหน้าจอเรายังไง สมมติเรามีธุระจะปิดหน้าจอก็ต้องปิดก่อนนะแต่อย่าลืมปิดไมค์นะนะเดี๋ยวจะได้ยินคนนินทาวิทยากรนะ <laughs> ลืมปิดไมค์นะครับ ฉะนั้นอย่าลืมเลยไมค์สำคัญมากนะครับก่อนเข้ามาทุกครั้งก็ต้องปิดไมค์เพราะว่าเสียงมันก้อง เสียงกล้องก็ได้ยินนะครับแล้วก็ในระหว่างขับรถเราก็ไม่ควรจะจะไลฟ์เนาะก็ขับรถให้เสร็จก่อนเพราะมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยเนาะก็ขับรถให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมานั่งแล้วก็ค่อยมาไลฟ์ก็ได้นะครับถ้าไม่พร้อมเราก็กลับไปดูคลิปย้อนหลังอันนี้ก็ต้องมีความยืดหยุ่นครับฉะนั้นความชำนาญนี่เป็นสิ่งที่สำคัญทำยังไงก็ต้องซ้อมนะฮะผมใช้อย่างผมใช้แค่สามวันเอง <laughs> ผมใช้สามวันวิธีการคือผมใช้ Account สอง Account ทำเหมือนตัวเองเป็นผู้สอนแล้วก็มี Account หนึ่งเป็นผู้เรียนลองใช้ปุ่มต่างๆดูนะสามวันก็โอเคนะ แล้วก็ <coughs> ความสามารถในการเข้าร่วมหรือว่าการมีปฏิสัมพันธ์นะครับ โอเค ฉะนั้นผู้เรียนก็ต้องรู้นะว่าถ้าจะมาสอนจะมาเรียนคลาสเราเนี่ยต้องเข้ายังไงต้องล็อกอินแบบไหนใช่ไหมฮะอ่านี่ก็ต้องชี้แจงให้ชัดเจนว่าจะมาไลฟ์ตอนไหนจะมาส่งยังไงบ้างอันนี้ก็ต้องรู้นะครับก็ต้องมีการพูดคุยกันมาก่อน อ่าหรือเราต้องดูจากคู่มือก็ได้อย่างที่ เอส ยู MOOC ก็มีทั้งผู้สอนมีทั้งของผู้เรียนนะก็สามารถเรียนรู้ได้แล้วก็ต้องมีการทดลองใช้นะระยะแรกๆมันอาจจะติดขัดนิดนึงแต่พอเราใช้สักพักเราก็จะรู้แล้วก็ชำนาญไปเองนะครับนะผู้สอนต้องมีความยืดหยุ่นเนาะที่ตอบสนอง learning outcome บางที learning outcome ที่เราคาดหวังไว้ในสถานการณ์อย่างนี้มันทำไม่ได้แล้วก็ต้องยอมเนาะก็ต้องปล่อยวางแล้วก็หาวิธีการอื่นไปก่อน นะครับแล้วในในเทอมหน้าใน ช่วงต่อไปเราค่อยว่ากันว่าจะจะพัฒนา learning outcome ตัวนี้อย่างไรนะอาจารย์อย่าเครียดเนาะอาจารย์บอกไม่ได้ฉันต้องเอา learning ตัวนี้ให้ได้ มันเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินอาจารย์เนาะเข้าใจนะครับ พอมันฉุกเฉินปุ๊บเราไม่ได้วางแผนมาก่อนเราไม่ได้คาดคิดมาก่อนใครจะไปรู้ว่าเราต้องทำงานที่บ้านถ้ารู้อย่างนี้เราก็ศึกษามาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว นะฉะนั้นอยากให้อาจารย์มีความยืดหยุ่นแล้วก็อย่ายึดอย่ายึดติดมากเนาะปล่อยวางแล้วก็ทำใจให้สนุกช่วงนี้นะอยู่บ้านอย่าเครียดมาก นะโอเคนะอาจารย์ Setting agreement อันนี้สำคัญเนาะเราต้องมีความตกลงกันก่อนเพราะว่าเรากับผู้เรียนเนี่ยเราจะสอนยังไงนะสมมติว่าเทอมหน้าเนี่ยมันต้องออนไลน์จริงๆโควิดมันไม่หมดกรกฎาก็ยังไม่หมดทำยังไง จะได้คิดแผนบ้างไหมไหม <coughs> จะคิดว่าโควิดนี้จะหมดช่วงไหนฮะ สองเดือนจะจะจบไหมฮะผมก็ไม่แน่ใจเนาะถึงแม้มันจะจบไปแล้วมันก็ต้องต้องยังรักษาระยะอยู่ไหมใช่ไหมฮะเพราะเดี๋ยวมันจะกลับมาอีกนะ ฉะนั้นถ้าเกิดในเคสที่มันแย่จริงๆมันต้องแบบทั้งเทอมอ่ะ จนถึงสิ้นปีอย่างเงี้ยเราจะมีการเตรียมตัวยังไงเราจะพัฒนาตัวเองยังไงเราจะสื่อสารกับผู้เรียนของเรายังไงนี่เป็นสิ่งที่เราต้องคิดเนาะนะครับเนาะ setting agreement ให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ผู้สอนต้องวางแผนร่วมกันอย่างที่บอกเพื่อลดภาระงานของผู้เรียนโปรเจกต์เดียวสามารถตอบได้หลายๆวิชาได้ก็จะดีครับ ผู้สอนวางแผนร่วมกันในการใช้แพลตฟอร์มที่เหมือนกัน อย่าให้มันเยอะมากเดี๋ยวนักศึกษาจะงงนิสิตจะงงว่าเอ๊ะจะใช้อะไรยังไงบ้างนะครับ นัดเวลาให้ชัดเจนแล้วก็ควรบันทึกไว้อันนี้เน้นย้ำไปหลายรอบเนาะมันสำคัญจริงๆครับการวัดและประเมินก็ต้องใช้การวัดที่หลากหลายนะครับอย่างที่เราเรียกว่าเป็น alternative assessment ก็ได้นะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับ โอเคนะครับฉะนั้นหลักการของการเรียนการสอนในยุคนี้ในยุคศตวรรษที่เอ็ดก็คือ เราคงไม่สามารถสอนทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาได้อย่างที่เราอยากสอนแต่เราต้องสอนวิธีการในการที่จะเขาจะ ศึกษาด้วยตัวเองทำยังไงอันนี้เป็นทักษะที่สำคัญเนาะเราคงไม่ต้องป้อนอาหารทุกคำให้เขาเนาะแต่เราแนะนำว่าอาหารมันมีอะไรบ้างแล้วเขาก็ไปหากินเองตามที่เขาถนัดตามที่เขาชอบ นะฉะนั้นวิธีการสอน how to learn เรื่องของ self directed learning เป็นสิ่งที่สำคัญในยุคนี้เนาะโอเคไม่ฝากไว้นะครับ พักไปแล้วนะโอเคนะครับ ขอเริ่มใจแห้งอีกรอบโอเคเสียงอาจจะเบาลงนะครับ โอเคในเรื่องของการวัดผลนะครับเรามีเวลาอีกประมาณ สักครึ่งชั่วโมงแล้วกันเนาะจะได้มีการแลกเปลี่ยนเยอะขึ้น นะครับเอ่อผมจะพูดถึงที่มาที่ไปของเวลาเราจะออกแบบการวัดประเมินเราก็ต้องนึกถึง outcome based นะทุกที่เดี๋ยวนี้ก็ใช้ outcome based แปลว่าเรา อิงผลลัพธ์มากขึ้นในการที่จะ จัดการเรียนการสอนก็ต้องอิงผลลัพธ์แปลว่าเราต้องรู้ ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นหรือว่าสมรรถนะที่จะเกิดขึ้นก่อนในแต่ละหลักสูตรแต่ละรายวิชาว่ามันมี learning outcome อะไรบ้างเราต้องแยกแยะออกมาให้ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็ถึงจัดอะไรฮะ <coughs> เป็น course learning activity activity ที่จะทำให้เกิด learning outcome ตัวนี้เป็นยังไง learning outcome ที่เป็นด้านความรู้เราจะสอนยังไงให้เกิดความรู้ learning outcome ที่เป็นทักษะปฏิบัติจะสอนยังไงให้เกิดทักษะปฏิบัติ learning outcome ที่เป็นเรื่องของ จิตสำนึกเรื่องของความรู้สึกนึกคิดเรื่องของจรรยาบรรณอย่างเงี้ยเราจะมีวิธีการจัดการการสอนยังไงให้เกิดสิ่ง ฉะนั้น learning outcome อ่ะมันจะเป็นตัวตั้งของทุกอย่างคือเป้าหมายที่เราต้องการให้เกิดเป็นตัวตั้งและเราหาวิธีการสอนเพื่อให้บรรลุสิ่งเหล่านั้น นะครับและการที่เราจะเช็คว่าเขาบรรลุสิ่งที่เราได้คาดหวังมากน้อยแค่ไหนก็ต้องอาศัยอะไรฮะกระบวนของการวัดและการประเมิน ฉะนั้นมันมีความสัมพันธ์กันถ้าเมื่อก่อนมันจะใช้คำว่าโอเล่นะ แต่ยังไงเป็นลูกอม <laughs> ในสมัยผมนะลูกอมโอเล่สีแดงๆรูปหัวใจด้วยใช่ไหมฮะ โอเล่นะครับ O คือเรื่องของ objective หรือว่า outcome ที่เราคาดหวังเนาะ แล้วก็ L คือ learning activity หรือว่า pedagogy ก็ได้ วิธีการที่เราจะใช้ในการจัดการเรียนรู้นะครับ แล้วก็ O นะครับ เอ้ยแล้วก็ E นะครับ evaluation หรือว่า assessment อะไรก็ได้นะครับ ฉะนั้นสามห่วงนี้มันต้องมาด้วยกัน learning outcome แบบนี้ activity แบบนี้ assessment ต้องทำแบบไหน ฉะนั้น assessment ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะ assessment ยังไงก็ได้ เราต้องดูว่า outcome ที่เราต้องการให้เกิดเป็นยังไง หลักฐานร่องรอยที่แสดงให้เห็นการบรรลุ learning outcome ตัวนี้มันคืออะไร อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องวิเคราะห์ให้ชัดนะครับ เราถึงจะออกแบบ learning ของเราได้นะครับ ทั้ง learning activity และ learning assessment ครับ อันนี้เราคงไม่พูดถึงไม่ได้สักนิดหนึ่งเนาะเรื่องของ Bloom นะครับ เราคงได้ยินเรื่องของ Bloom Taxonomy นะครับ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของการพัฒนาผู้เรียนสามด้านนะครับในเรื่องของอะไรฮะ cognitive ด้านสติปัญญา ด้าน affective ความรู้สึกนึกคิดนะครับ เรื่องของจิตใจเนาะ แล้วก็เรื่องของ psychomotor ทักษะการปฏิบัติ มันก็ต้องมีเลเวลของการพัฒนาในแต่ละแบบนะเชื่อว่าทุกท่านน่าจะมีข้อมูลในเบื้องต้นอยู่นะครับ ฉะนั้น Bloom Taxonomy ที่เป็นด้าน cognitive ที่ revise ใหม่แต่ว่ามีการพัฒนาใหม่แล้วเนาะ ก็จะมีเรื่องของ remember understanding apply analyze evaluate แล้วก็ create นะจะจะต่างจากเดิมเล็กน้อยนะครับ จากเดิมเป็นละจำใจใช้วิสังประใช่ไหมฮะความจำความเข้าใจนำไปใช้วิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินค่าก็จะเปลี่ยนเป็นจำใจใช้วิประสร้างนะฮะก็จะเปลี่ยนไปนะครับฉะนั้นการที่เราจะให้บรรลุในแต่ละเลเวลก็ต้องใช้การทดสอบที่แตกต่างกันนะครับถามว่าข้อสอบแบบไหนที่จะทำให้เกิดระดับสูงๆได้นะการที่ผู้เรียนจะสามารถ apply ไปใช้ได้ เราต้องใช้ข้อสอบแบบไหนนะฮะการที่จะให้ผู้เรียนสามารถวิเคราะห์ได้ต้องทำข้อสอบแบบไหน อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้หลักการในการสร้างข้อสอบ อย่างที่เราถามไปเมื่อกี้นะครับ มีเงินสิบบาทซื้อของสามบาทนี่ถ้าเราอยากให้เกิดความคิดขั้นสูงขึ้น เราก็ต้องทำยังไง ถ้าเราจะให้แค่บวกลบแล้วก็ออกแบบว่าสิบลบเจ็ดเอ้ยสิบลบสามเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ก็คือเรื่องของอะไรฮะแค่การความเข้าใจสามารถบวกลบเลขได้ แต่ถ้าเราจะให้เป็นประยุกต์เข้ากับชีวิตจริงมากขึ้น อย่างที่บอกก็คือต้องอะไรฮะสร้างเป็นสถานการณ์ขึ้นมาวันนี้แม่ให้เงินมาสิบบาท ไปซื้อขนมสามบาทนะครับ แม่ค้าจะต้องทอนเรากี่บาทอ่าประมาณนี้มันก็จะเป็นสถานการณ์มากขึ้น มันก็จะ up level จากแค่จำจะจำความเข้าใจเป็นแล้ว apply มากขึ้นเห็นเนาะฉะนั้นถ้าถ้าเราอยากพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูงเราก็ต้องออกข้อสอบที่สามารถวัดความคิดขั้นสูงเห็นเนาะ ทีนี้มันจะมีคำตัวใหม่ขึ้นมาเขาเรียกว่าเป็น Bloom Digital Taxonomy นะฮะ ฉะนั้นเขาจะไปอ้างอิงถึงดิจิทัล ว่ามันจะไปช่วยพัฒนา ทักษะความคิดของผู้เรียนในแต่ละระดับชั้นได้ยังไงบ้างนะฮะก็จะมีตั้งแต่ความจำจนถึง creating นะอันนี้คือ ทักษะทางอะไรเขาเรียกดิจิทัล นะครับที่จะทำให้เกิดแต่ละระดับชั้นของ Bloom มันมีอะไรบ้างนะอันนี้อาจจะไม่พูดถึงในรายละเอียดเนาะนะครับแต่ให้เห็นว่าถ้าเป็นด้านล่างเนี่ยจะเป็นเรื่องของ lower order thinking skill เป็นทักษะการคิดขั้นต่ำนะฮะแต่ถ้าข้างบนตั้งแต่ apply ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของนะฮะ higher order thinking skill แปลว่าเป็นทักษะการคิดขั้นสูง ฉะนั้นเวลาเราออกข้อสอบการวัดเราก็ต้องเน้นว่าเราจะวัดระดับไหน อยากให้เกิดความคิดวิเคราะห์ก็ต้องใช้ข้อสอบที่เป็นระดับสูงมากยิ่งขึ้นครับเห็นภาคทฤษฎีหลายท่านไม่ก็อยากฟังเท่าไหร่โอเคนะครับเริ่มหาแล้วนะครับอาจารย์ นะฮะสังเกตใช่ไหมครับ อ่าโอเคนะครับ ต่อไป ที คิว เอฟ อ่าอันนี้เราอาจจะรู้แล้วนะว่า ที คิว เอฟ มันมีอยู่ห้าด้านแต่ละด้านนะครับ เราจะวัดอย่างไร ฉะนั้นวิธีการวัดในแต่ละด้านก็จะใช้เครื่องมือที่ไม่เหมือนกันนะครับอ่าถ้าเป็นวิธีการสอน ด้านคุณธรรมจริยธรรมจะวัดยังไงด้านความรู้จะวัดยังไงครับอันนี้ขออนุญาตข้ามเลยเนาะเป็นเรื่องของภาคทฤษฎีนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปทดลองใช้ของจริงดูครับ อันนี้พูดถึงระบบการวัดผลของเรานิดนึงเนาะ เราเราใช้ระบบการวัดแบบ one size fit all ข้อสอบฉบับเดียวเราใช้กับเด็กทุกแบบนะฮะซึ่งเด็กของเราจริงๆแล้วมันมีความหลากหลายเนาะ มีความหลากหลายมีทั้งช้างทั้งลิงทั้งเพนกวินทั้งปลา นะครับฉะนั้น ถ้าเราสอบบอกว่าอ้าว ทุกคนไปปีนต้นไม้ต้นนี้ดู นะฮะ โดยใช้รูปแบบเดียวเลยใช่ไหมฮะในขณะที่เด็กเราอ่ะมันต่างกัน มันก็จะไม่เหมาะนะฮะอันนี้ถึงบอกว่า ระบบการศึกษาของเรายังเป็นอย่างนี้เนาะความถนัดความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่เราต้องใช้ข้อสอบชุดเดียวกัน เพื่อวัดอะไรไม่รู้ที่แบบมันไม่ใช่สิ่งที่เราถนัดนะฮะเห็นไหม ฉะนั้นเรื่องของ one size fit all คงไม่สามารถใช้ได้ นะฮะเราซื้อเสื้อผ้า เอาชุดเดียวไซส์เดียวแล้วให้ทุกคนใส่มันคงไม่ได้นะครับเห็นนะฉะนั้นความหลากหลายของแต่ละหลักสูตรแต่ละคณะแต่ละรายวิชามันไม่เหมือนกัน นะฉะนั้นเวลาจะตัดเราจะออกแบบการวัดการประเมินหรือการจัดเรียนการสอนก็ตามเราก็ต้อง จัดให้เหมาะสมกับ learning outcome กับธรรมชาติของเด็กเรากับจุดเด่นของแต่ละคณะบางคณะจุดเด่นไม่เหมือนกันคณะทางด้าน สุขภาพ แพทย์พยาบาลเภสัชต่างๆก็จะเน้นอีกแบบหนึ่งคณะทางด้านสังคมคณะทางด้านวิทยาศาสตร์คณะทางด้านกีฬาอะไรต่างๆมันก็จะมีจุดเด่นที่ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันนะครับ <coughs> ฉะนั้นที่จะบอกคือว่า one size fit all มันใช้ไม่ได้นะครับต้องตัดให้เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละคนต้องมาช่วยกันดูต้องมาช่วยกันดีไซน์นะครับเห็นไหม หลายท่านอยากรู้แล้วทำยังไงล่ะที่ไปเร็วๆ